สวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้ พวกเฮาสองคนกับพากันมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ อยู่หน้าของเฮาเอง
เออเออ เออ
ซึ่งตามที่บอกไปในคลิปก่อนน่ะคือ หน้าท้องที่ของเฮาเนี่ยสิให้ เพิ่นเฮ็ดให้
พี่น้องกันนั่นละ
เออเป็นเพิ่นเป็นพี่น้องกัน
อืมอืม
แล้ววันนี้พอดีว่าเพิ่นกับมาเอิ้นอยู่บ้านแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาลงเกี่ยวข้าว
อืม
เขาก็เลยสองคนก็เลยออกมาเบิ่งจักหน่อย
เราก็สิได้ซอยเพิ่นคือกันจักน้อยกัน
เออปะเฮาไปเบิ่งนำกัน
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
เฮาก็ มาจนว่าเพิ่นสิเกี่ยวสิเกี่ยวแล้วแล้วเนาะเหลืออยู่หลอมแหลม โอเคมาเฮาสิมาซอยกัน ให้จนว่าให้มันแล้วละ มาที่นี่ก็สิขออนุญาตขอตัวเกี่ยวขอจากเขาเด้อเกี่ยวซอยเพิ่น
อ่า
ไปไปกันเลย โอ้ หลังจากที่ว่าเกี่ยวของเกี่ยวของเสร็จแล้วก็มาเบิ่งของ ตาแล้วเนาะ ก็เลยได้ถือโอกาสมาเกี่ยวซอยแล้วจักหน่อย <laughs> เพราะเป็นพิธี โอ้เบิ่งดูเราเกี่ยวคนเดียวเนี่ยโอ้เราขยันขยันเด้อ เรามีแปดสิบไร่พุ่นละ เกี่ยวคนเดียวก็สิแล้วแล้วเหลือแต่ให้หนีเนี่ยโอ้ ถือว่าสุดยอด ในให้เขานี่มันก็มีหญ้าค่อนข้างที่สิหลายอยู่เนาะบางส่วนเขามันก็สิล่ม
หญ้าหวายก็มีหญ้าไทเขียดก็มี
แม่น อืม
สารพัดหญ้านะ
แต่ว่าหญ้าหวายน่ะมันเป็นตาซังคัก
หญ้าหวายนี่โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวหญ้าห้ากระเลิกได้หญ้าหวายเนี่ย
อืม
เออ
มันต้องได้แบบว่าเออมันต้องใส่ตัวซอยในการกำจัดจังน้อยเนาะ
ต้องมียาจะกำจัดมัน
สำหรับมื้อนี้ก็ เฮาก็สิพอส่ำนี้ก่อนแล้วเนาะต่อไปก็สิเป็นรายการแบบว่าตากข้าวเอาข้าวตากแดดเพราะว่ามัน กระแสน้ำเนาะมันเป็นการระบายความชื้น
ต้องตากสามมือผุนเด้
เออสามแดดพุ่นละเนาะ
สามแดดจึงก็จะได้สีหนัว
หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ทำการกู้ข้าวโดยการเอาตอกมามัด
อืม อืม
อืม แล้ว ต่อไปน่ะก็สิเป็นขั้นตอนการเอ่อเก็บ
มัด
ท่อนเนาะเพิ่นว่าท่อนข้าว
ท่อน
พอท่อนข้าวเสร็จแล้วค่อย
ท่อนไปใส่ลาน
เออเอาไปใส่ร้านปูมุ้ง
เพื่อเตรียมการสีเตรียมมุ้งเตรียมหยังไว้ท่านตัว
อืม แมนแล้วก็สุดท้ายนี่ก็สิเป็นการสีข้าวแล้วก็คนข้าวขึ้นเล้าแล้วเนาะ
สี สีแล้วก็สิต้องมีคนโยนโยนเขาโยนฟ้อนเข่าน่ะ
อืม
ใส่ใส่รถสีมันเถอะไป
แมน
แล้วก็สิมีคนตรง
อืม
คนคนตรงใส่ถุง
เออ
แล้วถ้าย้อยก็สิมีคนมัดไว้
อืม
ได้จากถุงจากถุงสิมัดไว้มัดไว้นะ
แมน ผลผลิตที่ได้ของเขาเนี่ยก็สิเป็นข้าวเปลือกเอาขึ้นเล้า
อืม เออ
พอเขาสิเอามากินเขาก็สิ ต้องนำไปสีให้เป็นข้าวสารก่อนแล้วเนาะ
อืมอืม
เอา สำหรับ มื้อต่อเขาค่อยมาเบิ่งมื้อต่อๆไปเนาะว่าสิเป็นจังไดโอเคมื้อนี้ขอตัวลาก่อนเด้อครับ